พวกผมช่องสตีฟไปแล้วนะครับ วันนี้จะพามาไล่ ลูก51ชักเดิมนะครับ แคมท่อสเตอร์นะครับ
เนี่ยตกลงอีหยังกันเนี่ย
<laughs> แต่ก่อนแคมท่อสเตอร์ครับ อันนี้เปลี่ยนอัพเป็น51นะครับล้อแม็กนะครับ ย่างอย่างนี้175เอ้ย185
ข้างหน้า185ข้างหลัง200
ข้างหน้า185ครับข้างหลัง200นะครับ โช้ค YS นะครับสเตอร์ ไปยัง
12 25
12 25นะครับคนขับหนัก
90
90 <laughs> แต่วันนี้จะเอาตัวเล็กไล่ก่อนนะครับ นี่ครับ
เรื่องเบ็ด
ตลอครับตลอตลอตลอมกอย่างมกเช่งบ่ <laughs> มาครับเดี๋ยวเราจะไปจับ จี้ดูก่อนนะครับ วัยรุ่นป่ายางเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวจับจีอยู่ดูค่าน้ำมันก่อนครับร้านแรกครับ นี่ครับอุปกรณ์ก็ ECU เหมือนเดิมนะครับ
ขีดกินเกี้ยนถือเกี้ยนทุกมีดเลย โอ้โห
<laughs>
เรือไว้น้อยๆเนี่ยกับโบเลย
โอ้ รับจากกีนเนาะ
เอาจนขาวหมด เรือเนื้อเยื่อไว้บ้างๆนี่ก็ได้เด้อ
อ่ะเอาบิวเชื่อมนะบิว เปิดแต่บ่เปิดบ่
ซุปเปอร์ครับ
เชื่อม นะครับ เอาถึงหน้าจอนะเบิ่งค่าน้ำมันนะ
ยังไม่ได้ลบคลิปเลย
ไปดู ไปไล่ดูค่าน้ำมันก่อนครับร้านแรกครับ ไปรุ่นปากอ่าว นะครับ โอ้โห ถ่ายไม่ทันครับเดี๋ยวมาดูครับว่าได้กี่จีครับ มาแล้วครับจะได้กี่จีนะครับ มันเป็นอย่างเป็นอาการดีเลย มันคือว่าตัดหลอกอ่ะ เฮ้ยมีคนโทรมาตายแล้ว
เอ้ยเมื่อกี้กับบันไดบันทึกหน้าจอ
ฮะ
เมื่อกี้บันไดบันทึกหน้าจอ
กรีดยางโทรมา
พี่ชอบปะนี่
กรีดขาเลยบอกว่า
โอ้ ฮะ โอ้
สตาร์ท เอามันทายอยู่นั่น
เมื่อกี้
เอ๊ะกันทายอยู่
stop
นี่120 G นะครับ อาการไปใส่อาการมันคือตื่นๆว่ะ
เอาโทรศัพท์ไปนี่ก็ได้ เดี๋ยว คอยให้เยอะ ถ้าคอยเอาไปหาพี่ก็ได้
เออ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมารีแบบก่อนนะครับ เราจะทำการเพิ่มน้ำมันไปแล้วก็ ปลดล่อไป 11,000 นะครับ นี่แหละ เมื่อตายเลย นี่ครับจะทำการ อัดข้อมูลเข้าไปนะครับ เป็นรันแรกนะครับได้เพิ่มน้ำมันไป 10% นะครับแล้วก็ปลดรอบเป็น 12,000 นะครับเปลี่ยนใหม่แล้วครับเพราะว่าคนขับน้ำหนักเยอะนะครับ เปิดออกครับเปิดกุญแจครับ นี่ถ่ายก่อนนะครับ ถ่ายแล้วนี่ไง นี่ครับ เปิดกุญแจครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่เราเขียนไว้นะครับ ที่เราเซฟไว้ ไปไหนวะถ่าย เขียนไหน อยู่ไหนวะ นี่ครับ ไฟล์ที่ 21 แล้วก็ใส่รหัสนะครับ นี่ครับโปรแกรมจะทำการอัดข้อมูลเข้าไปนะครับ นี่ครับได้ทำการอัดข้อมูลเสร็จนะครับรันแรก เอารถต่อว่ะคือว่าออก ครับ มาดู รันแรกในการใหม่ๆนะครับ รถหนักครับสภาพรถหนักเอาตัวไปบนแนวมันออกได้บ่ มาดูกันครับ วันนี้ลมแรงนะครับ GPS อาจจะไม่ค่อยดี โอ้ ไปแล้วครับ แล้วครับ รันแรกในการแมป 5S นะฮะ ลมแรงครับวันนี้ โอ้ มาดูครับว่าจะได้กี่จีครับ มาแล้วครับ ผมมีน้ำไหมเว้ย เปิดรถไฟเลี้ยวอีก ไปปิดเลยเปิดบอเลย
เปิดบอล
ดีกว่าเดิมป่ะ
นี่ แต่สปริงว่าว
ห้องอะ
ของนี่
โอ้ขึ้นมา 122 G รถหนักเนาะ นี่ครับ 122 G ครับเดี๋ยวรอบนี้จะทำการลดรอบลงนะครับ
เนื่องจากมันห้อง
เนื่องจากมันร้องนะครับ เดี๋ยวดูค่าน้ำมันก่อนนะครับ คันนี้หัวฉีดเดิมนะครับน้ำมันจะบางหน่อยเราต้องอัด นี่ครับเราจะมาดูค่า AFR ตรงนี้นะครับ โอ้น้ำมันยังบางครับ นี่ครับตรงนี้นะครับอันนี้รอบอันนี้ GPS นะครับ เครื่องฮอนนี่ตัว น้ำมันบางนี่บอกเครื่องฮอน เอ๊ะมันก็ได้เลยว่ะ12 13แล้วนี่ โอ้14อยู่อ่ะ น้ำมันยังบางอยู่
มันต้องถอด เสียงเกิดเสียงเกิดว่า มันว่าง
14 13ครับยังบางอยู่นะครับ เดี๋ยวจะอัดน้ำมันเข้าไปอีกสัก 10% นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นหัวฉีดเดิมครับไม่ต้องอัด วันนี้ลมแรงนะครับ GPS ไม่ค่อยดี นี่ครับ14 13บางนะครับเดี๋ยวจะทำการอาบน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เป็นอ่านอัดข้อมูลครั้งที่2นะครับ นี่ครับ ได้ลดรอบลงมา 11,000 ครับเมื่อกี้สปริงวาล์วร้อนครับ 12,000 ครับ กันพังครับเราเน้นเหนียวๆไว้ก่อนนะครับ รถดันทิป ไม่ใช่รถแข่ง
ใช่
<laughs> แต่ว่าแข่งกันทุกวัน <laughs> รันที่2ในการแมปครับ รู้สึกว่าคันเร่งจะติดมือขึ้นนะฮะ ล่ำอีกแล้ว ออกโต้ได้แล้วเว้ย มาแล้วครับรันที่2ในการแมปครับ โอ้วันนี้ลมแรงฮะ GPS อัดไม่ค่อยดี มัน มาแล้วครับ มันรถจะสตื้อตื้อสตือครับเพราะว่าคนน้ำหนักเบาครับต้องให้เจ้าของรถครับเบิ้ง เดี๋ยวไล่ค่าน้ำมันก่อน 122G เหมือนเดิมครับ เอ้ยได้ลบเมื่อกี้ลบอยู่
ฮัลโหล
ลบพี่ลบอยู่ เดี๋ยวมาดูค่า AFR กันครับ
เดี๋ยวทีนี้
นี่นะครับ
เออปากบ่ติดมา 10 กว่าปีมาติดเลย
น้ำมันยังบางอยู่ครับ 13นะครับลงมาแล้วครับ
แต่ปากหดไปนี่เดินดูนี่
13 12
ไอ้ที่ร่องบีบเตอร์ดูปากบ่ติด
122G ครับเดี๋ยวจะอัดน้ำมันเข้าไปอีกนะครับ
ติดเลย งงเลย 10 กว่าปีมาบ่ติด
ให้มันอยู่12นะครับ
ดีมันล้วนมันซูมเอง
มันซุ่มซุ่มเหรอ
ไปครับลันที่3ครับ เฮ้ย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  มาแล้วครับลันที่3ครับ ลันที่3หน้าไม้กับบุมี่ แสดงว่า อัดน้ำมันเราไปไม่วิ่งเป็นกับท่อครับท่อรู้สึกว่าจะอัดอั้นนะครับ เล็กเกิน
121บ่
เป็นน้ำท่อเลยจังสิอัด
ตัวกี่ไทย
ถ้าอัดน้ำมันไปบนเลน
ฮะ เจ้าเขาการยิงก่อนบ่วะ
ใจท่อนี่เละขี้กัน
ซื้อป้าน
121 จีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแก้ปัญหาท่อก่อนนะครับ เดี๋ยว นี่ครับน้ำมัน12 13พอดีแล้วนะครับแสดงว่าถ้าอาการนี้อัดน้ำมันเข้าไปแล้วรถไม่เดิน แสดงว่าท่ออั้นนะครับแล้วก็สเตอร์หน้าเล็กเกินไปนะครับ10มันใส่อย่าง12 25ป่ะ ต้อง ใส่หน้า13นะครับ13 26 27นะครับ เดี๋ยวเราจะไปแก้ปัญหาท่อก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาไล่นะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ เจ้าของรถไปขับดูก่อนนะครับว่าได้กี่จีครับ
ลบผมจะ
ไป
125
2คันใส่กับ1 2หากัน เดี๋ยวจับจี้กัน
มา
ครับวัยรุ่น100 โลก็คุยกันครับโอ้โห <laughs> มาดูครับมาดูวัยรุ่น100 โลฮะ เออ 100 โลครับ โอ้โห อัตราตามด่าคือเขา นะครับ
ไหนไปโดนเนาะ
ก็บอกว่าต้องเปลี่ยนสเตอร์ขนาดก็เราลงเห็นยังนะ ยางใหญ่หาซีนะ
หาซีคำพูดเด็ด
หาซีกับบูเด็ดกันนี้ 54กับบูเด็ดนะครับไหนเบิ่งกี่เวทกัน แต่ต้นโดนอัดท้ายเนาะ
ต้นถืออยู่
เพราะว่าต้องเปลี่ยนสเตอร์ไหมใส่หนา13เลย
เอาลงมาเขาป้ายละเทื่อนึง
นั่นได้ร้อย
เลย รถแล่นลูกตะขา
121
ได้121 จี
โอ้โหขึ้นมาเบิ้งเอ้ารถแล่นลูก
ปาด ไอ้เยี่ยวครับครับเยี่ยวครับสองคันโอ้
รถลงหาทาง
แสดงว่าสเตอร์นี้มันแบกน้ำหนักคนใดสเตอร์หนาหน่อยไหม ถ้าไปเปลี่ยนมันอาจสิบ่แรงก็ได้ถ้าคนตัวน้อยครับมันอาจสิแรง ถ้าไปเปลี่ยนสเตอร์ไหม เต็มหัวลองเบิ่ง
ลอยกี่
121 จี น้ำมันได้เลย นั่นก็มีแค่แก้ท่อเบิ่งก่อน
ขาไปน้ำมันอยู่
ฮะ
ขากลับก็104
121 จีครับ คนหนัก90โลครับ วัยรุ่น100โลครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงนี้ครับฝากกดไลค์กดตามกดแชร์นะครับเดี๋ยวให้เขาไปแก้ท่อใหม่ดูก่อนนะครับ นั่นก็ไล่สเตอร์หานะครับเพราะว่าค่าน้ำมันได้แล้วนะครับ